ชาวลัคนาราศีเมถุนในช่วงที่ดาวพฤหัสบดีย้ายราศีนะคะ ก็ตั้งแต่ สิบเก้า เมษายนนะคะ เป็นต้นไปนะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้คุณหนุนดวงชะตานะคะ ก็สวัสดีค่ะดิฉันเกตุมณีพยากรณ์ดวงชะตาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ดูได้ทั้งราศีแล้วก็ทั้งลัคนานะคะ เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมนะคะ เท่านั้นนะ ดวงชะตาของชาวราศีเมถุนในช่วงดาว ตั้งแต่ สิบเก้า เมษายน หกหก ไป หนึ่ง ปีนะคะ ก็เป็นช่วงที่ดาวพฤหัสเนี่ยก็อยู่ในภพลาภะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสมีความโชคดี มีโชคลาภหรือสามารถที่มีทรัพย์สินเงินทองเข้ามาสู่ดวงชะตาได้นะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณ จะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ มีเจ้านายดี มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การเกื้อกูล และเป็นช่วงที่ชาวราศีเมถุนนั้นคุณจะมีสติปัญญาที่เฉลียวฉลาด คิดถูกทำถูก ตัดสินใจถูกลงทุนถูกนะคะ เป็นช่วงที่ดวงชะตาเนี่ยมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ แล้วก็มีโอกาสมี เครดิตมีความน่าเชื่อถือหรือว่า มี มีโอกาสได้เข้าไปอยู่ในสังคมที่มีแต่คนเก่งๆนะคะ เช่นได้ในสังคมที่เป็นบัณฑิตเป็นนักปราชญ์อย่างนี้ด้วยเช่นกันนะคะ ต่อมาดวงชะตาบอกว่าช่วงนี้คุณจะมีโชคฟุกเข้ามาด้วยนะคะ ตั้งแต่ สิบเก้า เมษายนเป็นต้นไปเนี่ย หนึ่งปีเนี่ยมีโอกาสมีลาภผลบางอย่างเกิดขึ้น เช่นถูกหวย มีโชคฟุกเข้ามาให้กับดวงชะตาเกิดขึ้น หรือเป็นช่วงที่คุณทำอะไรมักจะได้ผลประโยชน์ในสิ่งสิ่งนั้นด้วยเช่นกัน ไม่ว่าคุณจะลงทุนหรือค้าขาย หรือทำอะไรก็ตามเนี่ยนะคะ มีโอกาสได้ลาภผลในเรื่องของเงินเงินทองทองเข้ามาให้กับดวงชะตาได้เป็นอย่างดีนะคะ ดวงยังบอกอีกว่าเป็นช่วงที่เงินไม่ขาดไม้ขาดมือนะ คุณจะหาเงินได้มาก หรือ มีเงินจำนวนมากเข้ามาสู่ดวงชะตา แล้วก็เป็นช่วงที่จะมี มีเงินเก็บหรือว่ามีโอกาสที่จะรวบรวมเงิน เป็นจำนวนมากได้เกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ดวงชะตายังบอกอีกว่าในเรื่องของการเงินการทองใดๆก็ตามจะไม่ขาดไม้ขาดมือ มีโอกาสมีช่องทางในเรื่องของการทำเงินใหม่ๆ มีรายได้ใหม่ๆเข้ามาเกิดสิ่งดีๆเรื่องของการเงินการทอง มีโชคในเรื่องของการเงิน นะคะ หรือได้โชคฟุกๆเกี่ยวกับเงินกับทองเกิดขึ้นด้วยเช่นกัน การเงินถือว่าขยับตัวในทิศทางที่มันดีขึ้นกว่าเดิมด้วยเช่นกัน และเจ้าชะตาเองเนี่ยก็มีโอกาสที่จะ มีความโชคดีจากตัวคุณเองด้วย เป็นช่วงที่ตัวคุณเองจะนำความเจริญมาสู่เจ้าชะตา นะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรในเรื่องของการทำงานหรือคิดอะไรก็ตามหรือดำเนินอะไรเกี่ยวกับชีวิตต่างๆนะคุณจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา มีแต่ความโชคดีเข้ามาเกิดขึ้นด้วยเช่นกัน เจ้าชะตาจะสร้างผลประโยชน์หรือสร้างความโชคดีให้กับตัวเองได้อยู่ตลอดเวลา เป็นช่วงที่คุณจะเชื่อมั่นตนเองมากเป็นพิเศษด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ในเรื่องของเพื่อนฝูงญาติพี่น้องต่างๆเนี่ย ต้องบอกว่า มีโอกาสมีโชคได้เพื่อนใหม่สังคมใหม่ที่ดีกว่าเดิมกัลยาณมิตรใหม่ๆที่คอยให้การช่วยเหลือสนับสนุนเกื้อกูลด้วยเช่นกันคุณมีโอกาสได้เพื่อนใหม่ นะแล้วก็มีโอกาสที่ว่าญาติพี่น้องคุณมีความแนบแน่นแน่นแฟ้นในความสัมพันธ์มากขึ้นญาติพี่น้องให้การช่วยเหลือดีญาติพี่น้องมองคุณดีขึ้นหรือในเรื่องของเพื่อนไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานเพื่อนบ้านใครก็ตามที่เป็นเพื่อนที่คุณคิดว่าเป็นเพื่อนเนี่ยเขาจะให้การช่วยเหลือดีเขามองคุณในทางที่ดีขึ้นและคุณจะมีโชคจากสังคมเครือข่ายจากการติดต่อการสื่อสารท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการพบคนหมู่มากที่ต้องไปเจรจาพูดคุยสัมมนาคนหมู่มากเนี่ยมีโอกาสของความโชคดีในเรื่องของสังคมหรือสมาคมตรงนี้เกิดขึ้นด้วยเช่นคุณจะรู้จักคนมากขึ้นมีคนรู้จักคุณมากขึ้นด้วยเช่นกันมีกัลยาณมิตรที่ดีหรือมีกัลยาณมิตรที่เป็น คนที่ประสบความสำเร็จ เข้าไปอยู่ในสังคมคนเก่งหรือได้ทำงานร่วมคนเก่งนะคะเกิดขึ้นก็ได้นะคะเรียกได้ว่าจะเป็นในลักษณะนี้เลยต่อมาในเรื่องของบุตรบริวารต้องบอกว่าลูกน้องเนี่ยไม่ได้ดั่งใจมีโอกาสลูกน้องมีปัญหากับลูกน้องมีเรื่องให้เครียดเรื่องลูกน้องบริวารเกิดขึ้นลูกน้องไม่ได้ดั่งใจ แล้วก็ในเรื่องของลูกหลาน ลูกหลานก็ไม่ได้ดั่งใจด้วยนะคะเป็นช่วงที่จะมีปัญหาหรือมีเรื่องเดือดร้อนบางอย่างกับบุตรบริวารและก็ลูกกับหลานเกิดขึ้นหรือลูกคุณเนี่ย ต้องอยู่ไกลกันมีเหตุให้อยู่ไกลกันนานๆทีไม่ได้เจอกันก็ได้ส่วนท่านใดที่มี อยู่กับลูกเนี่ยก็จะมีเรื่องมีปัญหากับลูกนะคะเกิดขึ้นมีเรื่องเดือดร้อนหรือมีเรื่องให้คิดมากกับบุตรบริวารด้วยเช่นกัน ดวงชะตาบอกว่าเจ้าชะตามีโอกาสที่จะประสบกับปัญหาหรือมีอุปสรรคเข้ามา เกิดขึ้นได้หรือมีโรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้นด้วยนะสำหรับชาวราศีเมถุนเพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลสุขภาพกันให้ดีนะคะทำอะไร นะคะในช่วงดังกล่าวเนี่ย ต้องบอกว่าตัวคุณเองสามารถที่จะสร้างลาภผลให้กับเจ้าชะตาได้เสมอแต่ ก็อีกมุมนึงก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่กว่าคุณจะประสบความสำเร็จได้เนี่ยนะคะคุณก็ต้องมีสิ่งมาทดสอบ ในเรื่องของความสามารถและศักยภาพของคุณมากพอสมควร ไม่เช่นนั้นก็จะแปลว่าจะเจ็บไข้ได้ป่วยเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นต้องหมั่นดูแลสุขภาพกันให้ดีนะคะ แล้วก็ให้ระวังในเรื่องของคดีความมีโอกาสมีคดีความหรือปัญหาบางอย่างเข้ามา ให้ต้องให้ต้องมีความคิดมากนะมีโอกาสมีคดีความแล้วก็ให้ระวังในเรื่องของการสร้างหนี้สินนะคะ ให้ระวังในเรื่องของการสร้างหนี้สินหมายความว่าคุณมีโอกาสที่สร้างหนี้เกิดหนี้สินเกิดขึ้นด้วยเช่นกัน แล้วก็มีโอกาสมีคดีความบางอย่างเกิดขึ้นด้วยนะคะ ดวงชะตาเนี่ยนะคะยังบอกอีกว่า คุณมีโอกาสดีในเรื่องของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เกิดขึ้นมีโอกาสได้ขั้นได้ตำแหน่ง เกิดความโชคดีในเรื่องของหน้าที่การงาน ดาวการงานโคจรอยู่ในมุมที่สวยแล้วก็มุมที่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องงานจะมีความเจริญเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรือง หรือมีความถนัดมีความ เขาเรียกว่าอะไรอะถนัดแล้วก็แบบขยับขยายงาน เกิดโปรเจกต์การทำงานใหม่ๆ เกิดจ็อบใหม่อาชีพใหม่ได้ลงทุนก็ได้ หรือได้ทำกิจกรรมบางอย่างทางการงานที่มันดีขึ้น ได้หยิบจับทำอะไรเกี่ยวกับงานใหม่ๆทำในสิ่งที่ชอบที่รัก หรือสิ่งไหนที่ไม่ถนัด ก็มีโอกาสที่จะทำให้มันถนัดมากขึ้น รวมไปถึงคุณมีโอกาสที่จะมีงานคู่ขนาน มีงานอื่นด้วยมากกว่างานที่ทำอยู่ อย่างนี้ก็ได้เรียกได้ว่ามีโอกาสประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานของตน หรือมีโอกาสดีทางการงานของตนที่ตนทำอยู่ด้วยนะคะ เพราะว่าดาวการงานถือว่าโคจรโดดเด่น ท่านใดที่ตกงานไม่มีงานเครียดเรื่องงานลาออกจากงานแล้วเนี่ย ไปสมัครงานซะนะคะ ในช่วงตั้งแต่ สิบเก้า เมษายนเป็นต้นไป หนึ่ง ปีนะ อีก หนึ่ง ปีนับตั้งแต่ สิบเก้า เมษายนไป หนึ่ง ปีเนี่ย คุณมีโอกาสได้งานทำนะคะ มีโอกาสดีทางการงาน การงานต้องขยับขยายเติบโตไปในทิศทางที่ดีแน่นอนสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะ แล้วก็ในเรื่องของขั้นของตำแหน่งเนี่ยมีโอกาสได้ มีโอกาสได้ขั้นได้ตำแหน่งได้ลาภผลบางอย่างทางการงานเกิดขึ้น แล้วก็ในเรื่องของเพื่อนร่วมงานก็ให้การช่วยเหลือดีมีมิตรภาพใหม่ๆอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นเป็นช่วงที่ดวงชะตาเนี่ย จะมีแต่ความโชคดี แล้วก็โชคดีเกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ จากภาษาดาวที่โชว์มานะคะ แต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือสุขภาพการเจ็บไข้ได้ป่วยเท่านั้นเอง แล้วก็ เกี่ยวกับคดีความบางอย่างด้วย เกี่ยวกับหนี้สิน ห้ามสร้างหนี้หรือถ้ามีหนี้อยู่แล้วห้ามสร้างเพิ่มนะคะ ใดๆก็ตามเนี่ยดวงชะตาเนี่ยมันมีโอกาสมีเงินก็ดี เงินก็ต้องดี เจ้าชะตาก็ทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จหรือหรือบรรลุเป้าหมายในสิ่งสิ่งนั้นได้ ส่วนในเรื่องของเพื่อนเนี่ย ก็ดีนะคะ มีโอกาสพบสังคมที่เก่งทำงานกับคนเก่ง คบค้าสมาคมกับคนที่เก่งขึ้นด้วยเช่นกัน เออลืมทายเรื่องเรื่องคู่นะคะ เรื่องคู่ ความรัก ดาวความรักก็ถือว่าโคจรดีนะคะ ในช่วงดังกล่าว ท่านที่มีคู่ แน่นอนได้ผลประโยชน์ได้ลาภผลจากคู่ครองคนรักไม่ทางตรงก็ทางอ้อมเป็นอย่างดี ส่วนท่านที่โสดเนี่ยเนื้อหอมมีเสน่ห์นิยมมีโอกาสมีเพศตรงข้ามเข้ามาชอบมาจีบและเจอใครบางคนที่มีขั้นมีตำแหน่งมีฐานะที่ดีเกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ ฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยวันนี้สวัสดีค่ะ